สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ยังยังเทวมนุษย์สานังมังคังสันติขอให้มีความสุขความเจริญเจริญเจริญ
นี่นะครับมวลสารต่างๆนะ ผงพรายกุมารอุทิมของแท้ๆเลยนะแท้ป่ะครับพี่ต้า
แท้ครับรับจากบุ้งกำแพงครับเป็นงี้
นี่ครับแร่บางไผ่อันนี้ยังไม่ได้บดบดแล้วจะเป็นอย่างนี้
บดแล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่พระกุกำแพงก็จะมีเศษซุ้มกอมีอะไรอย่างนี้ครับอันนี้รับจากบุ้งกำแพงโดยตรงเลยฮะ
บางขุนพรหมกุเก่านะฮะตามเลยเหรอครับพ่อ
ตามจริงครับ
โอ้
นี่อันนี้ผงปัทมังนะครับของอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับกว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะครับผงสิบสองราศีนะครับ
ผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมใส่ไปองค์แล้วนะของพ่อใส่ไปองค์นะ
พ่อใส่ไปแล้วองค์หนึ่งนะครับนี่องค์ที่สองนะครับ
อันนี้ร้อยแปดปีวัดระฆังนะถ้าใครเล่นของอาจารย์ทองนะเนี่ยรุ่นแรกเลยที่เขามีฉายาว่าขูดหลังต้องรับเลี้ยงนี่แหละคือรุ่นนี้
ขูดหลังรับเลี้ยงนะพ่อ
พอบอกมีอายุร่วมห้าสิบปีนะครับ
ปิดตาอาจารย์ประสูติ
เม็ดยาจินดามณี
นี่อันนี้หวงดินนี่หวง
ดินนี่หวงนะพ่อหวงมากนะ
โอ้โห
โอ้โหพ่อบอกโอ้โหเลยนะ
ของสำคัญ
ของสำคัญตา
พรายกุมารครับ
กะโหลกยังกระดาษเลยเห็นไหมไม่ไม่ใช่ไปเอากระดูกเป็ดกระดูกไก่มาใส่ให้เขาไม่ไม่ต้องกลัวนะ อาจารย์ไม่แท้นะ
ทำไมครับพ่อ
ก็อาจารย์เทียมมา ก็บอกให้บอกอาจารย์ไม่แท้ก็พ่อกูเขาตั้งให้กูอย่างนี้แล้วกูจะเปลี่ยนทำไมอ่ะนะ เทียมก็เทียมเดี๋ยวจะเป็นอะไรอ่ะให้สัมปติฉามิสัมปติฉามิสัมปติฉามิ เราจะเอายันพวกนี้ใส่เราต้องรู้สูตรรู้นาม เราถึงจะปลุกได้ ไม่ใช่เอาแค่ยันเขาสวยกูเอามาใส่ใส่แล้วมึงจะปลุกไงอ่ะเนี่ยก็ก็นะโมพุทธายะณลือชาก็หลงของหลวงปู่สายอีกอ่ะ
อ่านะ
อ่าณลือชา
ไม่หมดนะพ่อนะ
กินไม่หมดก็อาจารย์ผมอ่ะเราไม่เอาของอาจารย์ใส่แล้วไปเอาของใครใส่อ่ะอ้าวจริงหรือเปล่า ก็นี่ก็ผมได้มาผมดีผมก็เอาของอาจารย์ผมใส่ อ่าส่วนในตรงนี้นี่นี่อายุวันโนสุขังพลัง ให้พรท่าน ส่วนล้อมอยู่นี่
ครับ
ตัวปิโย
ครับ
ปิโยเทวมนุสสานังปิโยภมานุตโมปิโยนาคสุปันนานังปิยินทริยังนะมะมิเป็นเมตตาหาลาภอยู่หมดเลยส่วนนี่
ครับ
ห้าตัวนี่
ครับ
เป็นนะโมพุทธายะพระเจ้าห้าพระองค์ ล้อมอีกที
ครับ
เราต้องมีความหมายไม่ใช่ว่า
ใส่ไปเฉยๆนะ
ไม่ใช่ใส่ไปแล้วเรามันไม่ไม่ใช่ไม่สวยไว้
ไม่ได้ก๊อปใครมานะพ่อนะ
อะ
ไม่ได้ก๊อปใครมา
ก๊อปก๊อปจากอาจารย์มา
อ๋อ
ก็นี่ก็หัวใจพระฤาษีเนี่ยลือลือ ก็ไม่มีอะไรนี่อีอายะตุเหนี่ของพ่อเที่ยง
ครับ
ของอาจารย์เราอีกทั้งนั้นอีกอ่ะ เราต้องมีที่มาที่ไปนะ เราเป็นของใครของใคร
ครับ
เราไม่ใช่เอาเอาท่านมาหากิน
ครับ
เราเป็นลูกศิษย์แกจริงๆเข้าใจไหมเออเราเป็นจริงเราก็เอาเอาที่ได้เขาจากแกมาน่ะ เราก็เอามาใช้ อ่าที่ไหนเขาไม่ให้เราก็อย่าไปเข้าใจไหมผมถึงจะสอนหลานน่ะ อย่าเก่งกว่าครูอย่ารู้กว่าอาจารย์ ขอแค่นี้ เฮ้ยกูก็ทำได้กูก็ทำได้ใช่ทำได้ ในเมื่อครูเขาไม่อนุญาตเราก็อย่าเอามาทำเข้าใจไหมอะไรก็เราก็ทำได้ได้มาสองวิชาทำเบี้ยแก้กับเข็มขัด หากินได้ตลอดชีวิตแหละ อย่างผมแทงนะลือชาบางคนบอกอาจารย์ไอ้ตัวลือตัวนี้มันผิดนะ มันต้องใช้ตัวลือลือตัวนั้นบอกเออถูกผิดไม่รู้ไปหาหลวงปู่สายนะอยู่ในอยู่ในโรงแก้วน่ะ ไปไปถามหลวงปู่สายดู ก็ท่านสอนมาอย่างนี้อ่ะ แล้วคุณจะไปไป จะไปรู้ดีกว่าแกได้ไงบอกถ้าอยากรู้ไปถามแกเองนะไหนแกนอนอยู่ในโรงแก้วว่าไปไปวัด